โจหยวนเจ้าได้ทำให้ยอดเขากระบี่ของข้าเสียหน้าอย่างมากก่อนหน้านี้ ดังนั้นถึงเวลาที่เจ้าต้องชดใช้แล้ว ในขณะเดียวกันกับที่สวีหยานเริ่มการโจมตีก็เกิดการปะทุพลังต้นกำเนิดทั้งเก้าสายอย่างรุนแรงจากเก้ายอดเขาเช่นเดียวกัน แต่ละคนนั้นล้วนอยู่ในขั้นต้นกำเนิดขั้นที่เจ็ดทั้งสิ้นพลังไม่ธรรมดาเลย ทว่าเมื่อเทียบกับการปะทุพลังต้นกำเนิดของสวีหยานแล้วเหล่าอีกเก้าคนเหมือนจะยังเก็บแรงไว้บ้างและแน่นอนว่าพวกเขายังคงไม่อยากลงมือเต็มกำลังเพราะยังมีใจผูกพันกับศิษย์รุ่นน้องของตน <laughs> ฮะโจหยวนอย่าเพิ่งดีใจไปพี่สวีหยานจะทำให้แกได้รู้ว่าการหาเรื่องยอดเขาดาบของพวกเรามันโง่แค่ไหนกัน โจหยวนอย่าได้ฝันว่าเจ้าจะได้ไปต่อในการคัดเลือกทดสอบศิษย์สายคาดม่วงในครั้งนี้เลย ส่วนตำแหน่งแชมป์น่ะหรอเจ้านะฝันไปเถอะ สมแล้วที่เป็นศิษย์สายคาดม่วงรุ่นเก่า พลังต้นกำเนิดของเจ้าคุณภาพก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่นะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเจ้าจะสามารถต้านทานกระบวนท่ากระบี่จันทราเขียวขั้นหกระดับต่ำของข้าได้ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันข้าจะได้ไม่ต้องกังวลว่าจะเผลอเล่นแรงกับเจ้าจนตายไปเสียก่อน กระบี่จันทราเขียว แปรเปลี่ยนเป็นร่างมายาร่างจิตมายาเกตอสรพิษสวรรค์ อักขระต้นกำเนิดอักขระกายแก้วทองคำ บะบ้านะไอ้เจ้าสวิหยานนั่นมันโหดร้ายเกินไปแล้วเปิดฉากมาก็ใส่สุดกำลังด้วยท่าไม้ตายกระบี่จันทราเขียวเลยอย่างนั้นหรอ ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าโจหยวนจะรอดจากการโจมตีครั้งนี้ได้ยังไง ฮึดูเหมือนว่ากระดองเต่าของเจ้าจะแข็งเหลือเกินนะโจหยวน ควบคุมร่างจิตมายาได้สมบูรณ์ เจ้าชำนาญในการหลบซ่อนตัวจริงๆ เจ้ากล้าหาญดีนี่ถึงคิดจะสวนกลับข้าเลยอย่างนั้นหรือ ได้สิ งั้นวันนี้ข้าจะทำให้เจ้าได้รู้ซึ้งว่ามดตัวจ้อยที่คิดจะเขย่าต้นไม้ใหญ่มันจะเป็นอย่างไร คัมภีร์เก้ามังกร เก้ามังกรกลับกลายเป็นหนึ่ง เฮ้อ ศิษย์น้องโจหยวนกลยุทธ์กลเม็ดแบบนี้อาจจะใช้ได้ผลกับศิษย์สายคาดทอง แต่ดูท่าเจ้าจะยังประเมินศิษย์สายคาดม่วงรุ่นพี่ของเจ้าต่ำเกินไปเสียแล้ว สุดยอดเคล็ดวิชาต้นกำเนิดสวรรค์ต่ำระดับสูง เทคนิคต้นกำเนิดชิงเย่วทุย ผลักจันทาเขียวไปซะ นะนั่นมันเคล็ดวิชาสวรรค์ต่ำระดับสูง โจหยวนจะรับการโจมตีหนีไว้ได้ไหมนะ ศิษย์สายคาดม่วงรุ่นนี้แข็งแกร่งสมคำล่ำลือจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่เกณฑ์การทดสอบจะดูว่าใครทนได้มากกว่า ไม่ใช่ว่าใครจะล้มพวกเขาได้ ลมหายใจมังกร ข้าไม่คิดเลยว่าโจหยวนจะเก่งกาจถึงเพียงนี้ ดูสิทูบหมดไปแล้วหนึ่งในห้าแม้จะเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัด แต่โจหยวนก็ยังคงยืนหยัดต่อไปได้ เหือมดูเหมือนว่าโจหยวนจะเก่งกาจกว่าที่ข้าคิดไว้ซะอีกนะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะสามารถทนมาถึงตรงนี้ได้ ไอ้เจ้าหมอนี่มันเต่ายุทธจักรชัดๆ ทั้งอึดทั้งแกร่งแบบนี้ไม่น่าเชื่อเลย นี่โจหยวนข้าได้ยินมาว่าตอนที่เวยโยเสวียนประลองกับเจ้าเขาใช้แค่เคล็ดกำเนิดสวรรค์ที่ยังไม่สมบูรณ์ ถ้าอย่างนั้นให้พี่ชายคนนี้เปิดตาเจ้าเองว่าของจริงมันเป็นอย่างไร วันนี้ข้าจะทำให้เจ้าได้รู้ซึ้งว่าเคล็ดวิชากำเนิดระดับสวรรค์ที่สมบูรณ์แบบมันทรงพลังขนาดไหน รับนี่ไปจันทราเจาะวิญญาณ หืมอะไรกันโจหยวนก็จะใช้เคสวิชากำเนิดสวรรค์เหมือนกัน หลังจากที่โจหยวนคว้าแชมป์ในการทดสอบคัดเลือกยอดเขา นิกายก็ได้มอบเคล็ดวิชากำเนิดสวรรค์ระดับต่ำบทนี้ให้กับเขาเป็นรางวัล งั้นท่านก็รองรับนี่ของข้าไป เพิงสุริยันสวรรค์ เกตอสรพิษสวรรค์ทับซ้อน อัคระต้นกำเนิดป่าวานนับล้านทับซ้อน บ้าบ้านะโจหยวนเขานี่มันเป็นสัตว์ประหลาดชัดๆเลย เฮ้ยไอ้เจ้าหมอนี่มันดื้อด้านเสียจริง หืมไอ้เจ้าหมอนี่มันกำลังจะทำอะไรอีก เฮ้ยแกนะหล่นหาที่ตายแล้ว หืมอะไรกันนั่นมันการปะทะพลังต้นกำเนิดการตรงๆเลยอย่างนั้นหรอ นี่โจหยวนเขาบ้าไปแล้วหรืออย่างไร ถ้าปะทะกันด้วยพลังต้นกำเนิดเพียวๆแบบนี้แล้วก็สวี่หยานได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดเลย เอิมโจหยวนเจ้าคิดจริงๆอย่างนั้นหรือข้าแค่ใช้เคล็ดวิชาต้นกำเนิดระดับสวรรค์ไปเพียงหนึ่งท่า เจ้าก็จะสามารถต่อสู้กับข้าในเชิงพลังต้นกำเนิดได้นะ ศิษย์น้องเจ้านี่ช่างบุ่มบามเกินไปจริงๆ แขนของเจ้าถูกพลังต้นกำเนิดของข้าทำร้ายไปเมื่อคู่ อีกสักพักเจ้าก็คงจะขยับแขนของเจ้าไม่ได้แล้วล่ะ เอ๋อย่างนั้นเหรอศิษย์พี่สวี่หยาน ไม่มีใครเคยบอกเจ้าหรืออย่างไรว่าอย่าเอามือมาแลกพลังต้นกำเนิดกับข้านะ เพราะหากเจ้ากล้าทำเช่นนั้นเจ้าจะต้องชดใช้ด้วยราคาที่เกินกว่าเจตนาการของเจ้าจะรับไหวเลยล่ะ เหิมเจ้าคิดจริงๆอย่างนั้นเหรอว่าพิษกระจอกกระจอกของเจ้าจะทำให้ข้าหวาดกลัวได้นะ บะบ้านะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับข้ากัน บะบ้านะ พิษที่เจ้าใช้กับข้ามันคือพิษอะไรกัน โจหยวนไม่แม้แต่จะเหลือบตามองสวี่หยานที่กำลังเดือดดาลถึงขีดสุด เขารู้ว่าสวี่หยานเองก็เข้าใจดีถึงผลลัพธ์ของการปะทะพลังต้นกำเนิดผ่านทางฝ่ามือนั่น ภาพที่เห็นในตอนนี้ช่างแปลกประหลาด เมื่อไม่กี่อึดใจที่ผ่านมาทั้งคู่ยังสู้กันอย่างดุเดือด แต่ตอนนี้คนหนึ่งนั่งลงอีกคนหนึ่งยืนนิ่งไม่มีใครลงมืออะไรทั้งนั้น เอ๋นี่พวกเขากำลังทำอะไรกัน ทำไมไม่เห็นมีใครโจมตีต่อเลยล่ะ หืม พิษอะไรกันนี่รุนแรงขนาดนี้เชียวอย่างนั้นหรือ ข้าเองก็ยังไม่เคยเห็นพิษแบบนี้มาก่อนเลย หืม เด็กที่ชื่อว่าโจหยวนคนนี้ช่างประหลาดจริงๆ แค่ขั้นต้นกำเนิดระดับสามแต่กลับบีบบังคับให้สวี่หยานซึ่งอยู่ต้นกำเนิดระดับเจ็ดต้องยอมถอย ฮือ ก็แค่อาศัยพิษเท่านั้นเอง แต่ในการทดสอบการคัดเลือกศิษย์สายคาดม่วงนั้นทุกวิธีล้วนได้รับการอนุญาตทั้งสิ้น แม้แต่การใช้พิษก็ถือว่าเป็นพลังส่วนหนึ่งด้วยเช่นกัน เจ้าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เสียดายที่เขาไปอยู่ยอดเขาต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์ จะจบแล้ว มันจบแล้ว นี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไรกัน เหืมข้าไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าโจหยวนจะยังมีไพ่ลับแบบนี้ซุกซ่อนไว้อีก ครั้งนี้เจ้าก็ชนะพนันอีกแล้วสินะ นี่มันถึงกับทำให้คนต้องมองเขาด้วยความนับถือเลยทีเดียว แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งเขาก็ช่างบุ่มบ่ามเกินไปจริงๆ ครานี้ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะกล้ากระตุ้นพิษอาฆาตมังกรในช่วงเวลาแบบนี้ที่มันใกล้จะคลุ้มคลั่งเต็มทีแล้ว เมื่อพิษอาฆาตมังกรปะทุขึ้นอีกครั้ง จะมีแค่เขาคนเดียวเท่านั้นที่จะต้องรับเคราะห์กับเรื่องนี้